ไลฟ์สดอย่างนี้นั่นนี่นั่นอะไรก็ตาม
การคุยกันอย่างพี่อย่างน้องของแก๊งลูกทุ่งรอบนี้นะคะ เป็นนัดพิเศษแบบเจอหน้าเจอตาค่ะ เพื่อที่ได้จะลองเทสกลิ่นสบู่ และคุยกันเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่จะมาเป็นสินค้าของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ลำดับแรกเมื่อไม่นานมานี้ในช่วงฤดูฝนค่ะ งานของนักร้องลูกทุ่งเนี่ยทิ้งช่วงหลายคนก็เลยว่างตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นดำรงวงทอง เกษมคมสัน รุ่งสุริยา เด่นชัยสายสุพรรณ แล้วก็ทศพลหิมพานต์นายกสมาคมค่ะ ซึ่งการนั่งในบทบาทบริหารเนี่ยก็เห็นว่าการรวมตัวเป็นข้อดีนะคะ ถ้าใครเจ็บป่วยขึ้นมาก็ช่วยเหลือกันจากกองทุนของสมาคมนี่แหละ จนมีแนวคิดว่าน่าจะเพิ่มช่องทางที่จะมีเงินเข้ามาสมทบสมาคมจากหลาย ๆ ด้าน ซึ่งที่ผ่านมาวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ ก็คือใช้การรวบรวมรายได้จากการจัดกิจกรรมการกุศลบ้าง งานคอนเสิร์ตงานเลี้ยงเนี่ยปกติก็จะเหลือเงินส่วนหนึ่งค่ะจากเงินจัดกิจกรรม แต่พอมองช่องทางการตลาดโซเชียลเนี่ยเริ่มไม่เห็นว่าสมาคมเองก็ต้องปรับตัวค่ะ และเมื่อคุยกันจนได้ผลิตภัณฑ์มาแล้ว หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวางระบบเพื่อที่จะเปิดการมองเห็นให้คนเข้าถึงได้ เพราะก็หวังว่าจะมีแฟนเพลงเป็นแรงสนับสนุน โมเดลคล้ายๆกับสมัยก่อนที่ศิลปินก็ต้องหอบเทปหอบซีดีไปขายกันหน้างานแบบนั้นเลยค่ะ
อาจารย์เด่นชัยยืนขึ้นครับ
คือสมาคมเราไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมาช่วยเหลือนะครับเพราะเราต้องหาเงินกันเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น ในเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยสมาคมก็อาจจะไป เขาเรียกว่าจัดโต๊ะจีนบ้างนะฮะอาจจะไปจัด คอนเสิร์ตบ้างอาจจะไปจัดเหมือนกับ เขาเรียกว่าไปบอกกับผู้ที่อยากจะช่วยเหลือสมาคมเราในส่วนเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ก็ไม่มากไม่มายตรงนี้แหละก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสมาคมด้วยแล้วก็ช่วยเหลือหมู่มวลสมาชิกทุกคนยามเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
มันลองอยู่ไกล คอยไหล ไม่คลายดาวได้หรอกนะ
งานการกุศลต่างๆ เรามักเห็นภาพการรวมตัวนัดแนะกันไปออกงานนะคะ ขึ้นร้องเพลงบ้างไปให้กำลังใจบ้าง ซึ่งภาพทั้งหมดที่ไทยบันเทิงนำเสนอมาตลอดรวมถึงภาพที่สมาคมทำมาตลอดเนี่ยก็สะท้อนได้ถึงความเหนียวแน่นของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกมากกว่า 500 คน ช่วงนี้ค่ะจะพัฒนาสมาคมก็ต้องอาศัยความสามารถของสมาชิกนะคะ ใครถนัดด้านไหนก็ไปช่วยกันในด้านนั้น อย่างตอนนี้ค่ะมีโปรเจกต์ค่ะ One Creator นะคะ เรื่องการไลฟ์สดทาง TikTok ซึ่งความรู้ในด้านโซเชียลมีเดียนี้เนี่ยก็จะใช้ได้กับงานสำคัญ หรือว่างานเฉพาะที่จะนำเสนอได้ ช่วงนี้จึงมีประกาศนะคะ หาเพื่อนร่วมทีม โปรเจกต์กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบระบบค่ะ